สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องเล่าจากไกรลาสเป็นเรื่องของสีพีค่ะ สีพีก็คือราชาสีพี เพิ่งเสร็จจากยัญญพิธีริมฝั่งแม่น้ำยมุนา แดดตอนเที่ยงวันแผดแสงเปรี้ยงจนน่าเบื่อที่จะเดินทางไปไหน พระราชาทรงหลบ เข้าใต้ร่มเงาไม้ใหญ่อันเย็นครึ้ม ประทับพักผ่อนอริยาบถบนแท่นหิน ทอดพระเนตรดูน้ำในแม่น้ำอันไหลเอื่อย เปล่งประกายระยิบระยับเหมือนเศษแก้วอันมีผู้มาโปรยปลายไว้ ขณะที่ทรงปล่อยอารมณ์เพลินอยู่นั่นเอง ก็ทรงแว่วเสียงพรึบพรับเหมือนปีกนกกระพืออยู่ในอากาศ ยังไม่ทันแหงนพระพักตร์ขึ้นดูทันใด นกพิราบตัวหนึ่งก็ถลาลงซบ บนพระเพลา มีกายอันสั่นไปด้วยความเกรงกลัวถึงขนาด พระราชาทรงก้มลงจับนกนั้น ไว้พลางลูบหลังด้วยความปราณี เหมือนจะปลอบให้หายตระหนก ทันใดนั้นเหยี่ยวตัวหนึ่ง มีกรงเล็บแหลมคมก็โผ ลงมาเกาะที่พระกร มันเงยหน้าขึ้นจ้องพระราชาด้วยสายตาอันคมกริบถมึงทึง และทูลด้วยน้ำเสียงมนุษย์ว่า ข้าแต่สีพีราช นกพิราบตัวนั้นเป็นเหยื่อของข้าพเจ้า ขอทรงปล่อยมาให้ข้าพเจ้าเถิด พระราชาทอดพระเนตรดูนกพิราบในอุ้มพระหัตถ์ด้วยความสงสาร ทรงวิงวอนต่อพญาเหยี่ยวว่า อย่าเลยเหยี่ยวเอ๋ย เราขอเสียทีเถิด อย่าทำร้ายทำอันตรายนกพิราบตัวนี้เลย มันหนีภัยมาหาเราเพื่อหวังความรอดพ้นอันตราย ถ้าเราส่งมันให้แก่ท่าน ท่านก็จะฆ่ามันเสีย เราไม่อาจทนเห็นมันถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาได้ เหยี่ยวได้ฟังดังนั้นก็แสดงทีโกรธ ยืดคออย่างโอหัง ตอบด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่า พระองค์ทรงลืมไปแล้วกระมังว่านกตัวนี้เป็นศิษย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไล่กวดมันมาเพื่อจะกินมันเป็นอาหาร มันหนีข้าพเจ้าไม่พ้นแล้วจึงมาซบในตักของพระองค์ หวังเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าไม่ยอมไว้ชีวิตมันหรอก โปรดทรงปล่อยมาเสียดีๆ มันเป็นสัตว์ที่น่าสงสารยิ่งนัก ไม่อาจต่อสู้พลังอำนาจของคนได้จงอภัยเถิด อย่าฆ่ามันเสียเลย เราขอร้องท่าน ไม่ได้ เหยี่ยวตวาด มันเป็นอาหารของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าไว้ชีวิตมัน ชีวิตของข้าพเจ้าก็จะต้องถึงกาลพินาศ พระองค์ไม่ทราบหรือว่าโดยสิทธิ์อันเป็นสากลประจำโลกนี้ ทุกชีวิตย่อมจะแสวงหาอาหารเพื่อการอยู่รอดด้วยกันทั้งนั้น นกพิราบเป็นอาหารของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีสิทธิ์ที่จะกินมัน ยิ่งกว่านั้นในกาลบัดนี้ ข้าพเจ้าหิวเหลือเกิน ถ้าไม่ได้กินอาหารคือนกนี้ ข้าพเจ้าจะต้องตายแน่ๆ พระองค์คิดแต่เพียงง่ายๆว่าจะช่วยนกนี้ไว้เอาบุญ แต่พระองค์คงลืมไปแล้วว่าพระองค์กำลังจะทำบาปอย่างใหญ่หลวงต่อข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้กินเนื้อของนกนี้ ข้าพเจ้าจะอดตาย พระองค์จะกล้าทำให้ข้าพเจ้าต้องตายเชียวหรือ พระราชาสีพลีทรงนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ ด้วยจำนนด้วยเหตุผลอันเกิดจากโวหารของนกร้าย แต่ในที่สุดด้วยแรงเมตตาอันเต็มเปี่ยมในพระหฤทัย พระราชาตรัสแก่เหยี่ยวว่าเอาเถิด เมื่อท่านอยากจะกินเนื้อเราก็จะหาเนื้อโคมาให้ก้อนหนึ่ง จะพอใจหรือไม่ เหยี่ยวจ้องตาดูพระราชาอย่างเหยียดหยามพลางกล่าวว่า พระองค์ขอร้องข้าพเจ้ามิให้ทำบาปด้วยการฆ่านกพิราบ แต่พระองค์กำลังทำบาปด้วยการเอาเนื้อโคมาให้แทน ถ้าพระองค์ไม่ทำบาปโดยสั่งให้เขาฆ่าโค พระองค์จะเอาเนื้อโคมาให้ข้าพเจ้าได้อย่างไร ฮะฮะ ถึงอย่างไรพระองค์ก็จะต้องทำบาปอยู่วันยังค่ำ พระองค์ต้องเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเหมือนกัน หรือจะทรงปฏิเสธ ก็จริงอยู่เราลืมไปพระราชาทรงถอนพระทัย จะทำอย่างไรดี ในที่สุดทรงตัดสินใจ ตรัสแก่เหยี่ยวว่า เราคิดได้แล้ว เราจะเป็นฝ่ายเสียสละเอง ไม่ให้ต้องเดือดร้อนแก่ผู้ใดเอาอย่างนี้ เราจะเฉือนเนื้อของเราชิ้นหนึ่ง มีน้ำหนักเท่ากับนกพิราบตัวนี้ให้แก่ท่าน ท่านจะยินดีรับแทนนกตัวนี้ได้หรือไม่ ดีทีเดียว พญานกยิ้มย่อง ลงมือเถิดเราหิวเต็มทีแล้ว พระราชาตรัสเรียกมหาเล็กให้นำตาชั่งหลวงมา ตั้งต่อหน้าชนทั้งหลายณที่นั้น เสด็จเข้าไปใกล้ตาชั่ง ทรงเหยียดพระหัตถ์ซ้ายไปข้างหนึ่ง พระหัตถ์ขวาจับพระแสงดาบ ยกขึ้นเชือดตรงต้นพระกร ผู้ที่ชุมนุมอยู่ต่างเบือนหน้าหนีด้วยความสยดสยอง พระราชาทรงวางชิ้นเนื้อของพระองค์วางลงบนตาชั่ง ซึ่งมีนกพิราบวางถ่วงอีกข้างหนึ่ง แต่จานตาชั่งหาได้กระดกไม่ พระราชาทรงเฉือนพระมังสะอีกชิ้นหนึ่ง ขนาดโตกว่าชิ้นแรกวางลงบน ตาชั่งรวมเป็นสองก้อน แต่ดูเหมือนว่านกพิราบยังมีน้ำหนักมากกว่า ตาชั่งไม่กระดกลงเลยแม้แต่นิด พระราชาทรงประหลาดพระทัยเป็นล้นพ้น ทรงกล้ำกลืนความเจ็บปวดแสนสาหัส เชือดเฉือนพระมังสะต่อไปอีก เอาวางทับถมบนจานตาชั่งชิ้นแล้วชิ้นเล่า แต่ตาชั่งจะ ได้กระดกลงสู่ความสมดุลก็หาไม่ ดูประหนึ่งว่ายิ่งทรงเฉือนพระมังสะออกวางเท่าไหร่ น้ำหนักของนกพิราบก็ดูยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น พระราชาทรงเจ็บปวด แทบขาดพระทัย ทรงอ่อนแรงลงทุกที เหมือนพระชนชีพจะออกจากร่าง ในที่สุดหลังจากที่ทรงเฉือนพระมังสะจนเกือบ จะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วตาชั่งก็ค่อยๆกระดกลง แต่ยังไม่สมดุลกับน้ำหนักนก ยังขาดอยู่อีกนิดนึง พระราชาทรงรวบรวมกำลังครั้งสุดท้าย โผเข้าทอดพระกาย บนตาชั่งทั้งพระองค์ แล้วฟุบหมดแรง ทรงรู้สึกเหมือนดวงชะตากำลังจะลอยออกจากร่าง ซึ่งเป็นเศษเนื้อกองมหึมาบนตาชั่ง และก่อนที่ความรู้สึกจะดับหาย พระโสตก็แว่วเสียงพญาเหยี่ยว ดังถนัดชัดเจนว่าครบแล้วน้ำหนักเนื้อของพระองค์เท่ากับน้ำหนักนกพิราบแล้ว ขอบพระทัยมาก พระราชาลืมพระเนตรขึ้นช้าๆแลเห็นแสงสว่างนวลใหญ่อยู่ข้างหน้า แสงสว่างนั้นคือรัศมีของเทพเจ้าสององค์ ซึ่งกำลังก้มลงประคองพระองค์ลงจากตาชั่ง พระราชาทรงรู้สึกว่าพละกำลังกลับคืนสู่พระองค์ตามเดิม พระกายก็เป็นปกติหาบาดแผลริ้วรอยใดๆมิได้ พระโลหิตที่หยาดหยดลงบนตาชั่งและแผ่นดินก็กลับกลายเป็นทิพยบุปผามาลัยอันหอมชื่นใจ ทันใดก็ปรากฏเสียงคนทั้งหลายโห่ร้องถวายพระพรกึกก้อง เสียงแห่งความยินดีปรีดานั้นเป็นที่เอิบอาบในพระทัยของพระราชายิ่งนัก เทพองค์ที่ประคองพระราชา อยู่มีพระพักตร์อันยิ้มแย้มดวงเนตรฉายแววด้วยความเมตตาอันล้นพ้น ทรงประกาศว่า ดูก่อนสีพลี เราคือท้าววัชรินทร์ผู้เป็นราชาแห่งทวยเทพทั้งปวง เราแปลงเป็นนกเหยี่ยวไล่จับนกพิราบคือเทพองค์นั้น พระธรรมเทพหรือพระยม ท่านยืนอยู่ข้างท่านนั่นแหละ เรา ทั้งสองต้องการจะทดสอบคุณธรรมของท่านว่าจะสมคำล่ำลือของคนทั้งหลายหรือหาไม่ ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นยอดมนุษย์สุดประเสริฐ มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ร่วมโลกอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัว เป็นผู้ไม่เมินเฉยต่อความเดือดร้อนทุกข์ยากของผู้อื่น วันนี้ท่านทำให้เราประจักษ์ว่ามนุษย์นั้นอาจ ยังตนให้ขึ้นถึงภาวะอันสูงส่งได้ แม้นทวยเทพก็มิอาจกระทำได้เสมอเหมือน นั่นคือความเสียสละ ความเสียสละถือว่าเป็นคุณธรรมอันยอดยิ่งอย่างหนึ่ง บัดนี้เราจะตอบแทนท่านมิใช่แต่เพียงวาจา หากเป็นน้ำใจอันปรารถนาดีเช่นเดียวกัน เราขอให้ท่านจงมีความสุข ยืนยาว นานตลอดกาลนับพันปี มีนามอันกึกก้อง เป็นที่ประทับใจของมนุษย์ทั้งหลาย ตลอดไปมิรู้ลืมเลือน ตราบใดที่นวนิยายทั้งหลายในโลกยังเป็นที่กล่าวขานกันอยู่ ตราบนั้นนามสีพลี นี้ยังคงสถิตสถาพรอยู่คู่โลก ตลอดไปเทอญ สำหรับราชาสีพลีในเรื่องสีพลีก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ